หนังสือที่ขายดีที่สุด พิมพ์ออกมามากที่สุด และส่งอิทธิพลต่อผู้คนมากที่สุดในโลก คือหนังสืออะไร ใช่แล้วค่ะ คือหนังสือพระคัมภีร์นั่นเอง เพราะหนังสือเล่มนี้ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนังสือที่น่าเชื่อถือที่สุด และเป็นพระวจนะพระเจ้าที่แท้จริง เรามาดู ห้า เหตุผลที่พระคัมภีร์คือหนังสือที่น่าเชื่อถือที่สุดกันค่ะ หนึ่ง อัศจรรย์แห่งการดลใจจากพระเจ้า หากพิจารณาจากปัจจัยที่แตกต่างกันตั้งแต่เนื้อหามากถึง หกสิบหก เล่ม ความหลากหลายในตัวผู้เขียนทั้ง สี่สิบ คนที่อยู่ในช่วงเวลาต่างกันประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปี เรากลับพบความอัศจรรย์ผ่านเนื้อหาที่ดูเป็นเอกภาพเหมือนถูกเขียนขึ้นด้วยบุคคลเพียงคนเดียว ตั้งแต่ปฐมกาลถึงวิวรณ์ทุกเล่มต่างเล่าถึงเรื่องเดียวกันที่ได้รับการเปิดเผยไว้ และให้คำตอบที่ไปในทางเดียวกันต่อคำถามสำคัญต่างๆ เช่นว่า ทำไมเราจึงอยู่ที่นี่บนโลกนี้ เราจะอยู่เหนือสถานการณ์และยังมีความหวังใจได้อย่างไร เราจะคืนดีกับพระผู้สร้างของเราได้อย่างไร พระคัมภีร์ได้ตอบคำถามเหล่านี้อย่างสอดคล้อง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเป็นเอกภาพของพระคัมภีร์ และเหตุผลเดียวที่จะตอบคำถามความอัศจรรย์นี้ก็คือว่า พระคัมภีร์เป็นพระวจนะที่ได้รับการดลใจจากพระเจ้า ในสองทิโมธีบทที่สามข้อ สิบหกถึงสิบเจ็ด บอกว่า พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้า เมื่อดูจากภาษากรีกคำว่าดลใจหมายถึงพระเจ้าทรงระบายลมปราณ พระคัมภีร์กำลังอธิบายตัวเองว่าเป็นถ้อยคำที่มาจากการสำแดงพิเศษจากพระเจ้า อีกทั้งทำให้เข้าใจว่าขอบเขตการดลใจนั้นครอบคลุมพระคัมภีร์ทุกข้อทุกตอน มิใช่เพียงบางข้อเท่านั้น พระเจ้าดลใจผู้เขียนยังไง แน่นอนว่าคงไม่บอกให้จดเป็นคำๆเป็นประโยคตลอดทั้งเล่ม มิฉะนั้นเราคงไม่เห็นลีลาและสำนวนการเขียนที่แตกต่างของแต่ละคนแน่ๆ แม้ว่าจะมีเนื้อหาบางตอนที่พระเจ้าตรัสให้เขียนตามที่พระองค์ทรงบอก เช่น พระบัญญัติสิบประการ รายละเอียดเกี่ยวกับตัวพลับพลา หรือบางตอนในวิวรณ์ที่ยอห์นเขียนตามที่พระเยซูตรัส แต่เนื้อหาของพระคัมภีร์เกิดจากการดลใจของพระเจ้า ซึ่งก็คือความช่วยเหลือของพระเจ้าอันเป็นเหตุให้ผู้เขียนเขียนสิ่งที่สอดคล้องกับพระประสงค์ของพระองค์ โดยพระเจ้าไม่ได้ทรงทำให้ผู้เขียนสูญเสียความเป็นปัจเจกบุคคลไป การคัดลอกพิเศษที่ไม่เหมือนสำเนาอื่นใด ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนว่าต้นฉบับพระคัมภีร์ดั้งเดิม เช่นฉบับที่เปาโลบอกให้อาลักษ์ช่วยเขียนนั้น ปัจจุบันไม่มีต้นฉบับดั้งเดิมแบบนั้นหลงเหลืออยู่ในโลกนี้แล้ว ที่ยังคงมีอยู่คือฉบับคัดลอกหรือสำเนา เราจึงจำเป็นต้องมีหลักฐานในการพิจารณาความน่าเชื่อถือของสำเนาที่พบ โดยมีสามเรื่องหลักคือ จำนวนสำเนาที่พบ ยิ่งพบมากยิ่งน่าเชื่อถือ เมื่อพิจารณาดูสำเนาโบราณอื่นๆที่มีชื่อเสียง ถ้าพบสำเนาสัก สิบถึงสิบสอง ชิ้น ก็ถือว่าน่าตื่นตาตื่นใจสำหรับนักวิชาการแล้ว แต่เชื่อไหมคะว่าพระคัมภีร์มีต้นฉบับคัดลอกแบบมหาศาลจริงๆ แค่เฉพาะพันธสัญญาใหม่ พบต้นฉบับคัดลอกทั้งที่เป็นบางส่วนและทั้งเล่มมากกว่า ห้าพันเจ็ดร้อย ฉบับ เนื้อหาในสำเนา ยิ่งแตกต่างน้อยยิ่งน่าเชื่อถือ กลุ่มคนที่ทำหน้าที่คัดลอกพระคัมภีร์เราเรียกว่าอาลักษ์ อาลักษ์จะใช้วิธีนับจำนวนตัวอักษรเวลาคัดลอกสำเนาพระคัมภีร์เพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาด เมื่อคัดลอกเสร็จเขาจะทำลายสำเนาเดิมทิ้ง เพราะเชื่อว่าสำเนาใหม่ที่คัดลอกนั้นไม่ได้ผิดเพี้ยนจากสำเนาเดิม จึงไม่จำเป็นต้องเก็บสำเนาเดิมเพื่อเปรียบเทียบอีก ดี ซี ปาร์เกอร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์ต้นฉบับได้สรุปว่าการคัดลอกพันธสัญญาใหม่ของอาลักษ์รุ่นแรกๆ เฉลี่ยแล้วทุก หนึ่งพัน คำจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเพียง ห้า จุดเท่านั้น ช่วงเวลาคัดลอกสำเนา ยิ่งเขียนใกล้กับต้นฉบับเท่าไหร่ยิ่งน่าเชื่อถือ ความน่าเชื่อถือยังเกี่ยวข้องในแง่ของการเขียนหลักคิดคือ หากฉบับคัดลอกถูกเขียนขึ้นในช่วงเวลาใกล้เคียงกับต้นฉบับจริงเท่าไหร่ ก็จะยิ่งน่าเชื่อถือมากขึ้น ปรากฏว่าสำเนาพระคัมภีร์ยอห์นฉบับหนึ่ง ปัจจุบันเก็บไว้ในห้องสมุดเมืองแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษ ถูกค้นพบในช่วงต้นศตวรรษที่สอง ซึ่งห่างจากช่วงที่ยอห์นเขียนเพียงไม่กี่สิบปีระยะเวลาที่ห่างกันไม่มากนัก ทำให้ช่วยขจัดข้อสงสัยที่ว่างานเขียนเหล่านี้จะมีการเพิ่มเติมข้อมูลอื่นๆเข้ามาในภายหลัง มาตรฐานของสารบบพระคัมภีร์ คำว่าสารบบแปลว่ามาตรฐานหรือบรรทัดฐาน เป็นคำที่ถูกใช้เพื่ออธิบายว่าหนังสือเล่มย่อยๆใดบ้างที่ได้มาตรฐาน และเป็นหนังสือที่ได้รับการดลใจจากพระเจ้า จนถูกคัดเลือกไว้ในพระคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ ต้องขออธิบายก่อนว่า พระคัมภีร์มีสองส่วนคือ พันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่ ในส่วนของพันธสัญญาเดิม ชาวยิวใช้วิธียอมรับที่ตัวผู้เขียน หากคนไหนถูกนับว่าเป็นผู้สื่อสารของพระเจ้า หนังสือที่คนเหล่านั้นเขียนก็จะได้รับการยอมรับว่าเป็นพระวจนะของพระเจ้าด้วย เช่น โมเสสผู้ที่รับพระบัญญัติจากพระเจ้าโดยตรง หนังสือที่โมเสสเขียนทั้งห้าเล่มแรก จึงได้รับการยอมรับว่าเป็นพระวจนะของพระเจ้า คริสตจักรในยุคแรกยอมรับพันธสัญญาเดิมก็เพราะพระเยซูทรงยอมรับว่าเป็นพระวจนะของพระเจ้า ส่วนเรื่องราวของพระเยซูคริสต์และคำสอนเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตของคริสเตียนนั้น อัครทูตและผู้นำคริสตจักรสมัยแรกเริ่ม สอนด้วยปากเปล่าและเขียนจดหมาย ภายหลังที่พวกเขาสิ้นชีวิตไป คริสตจักรจึงได้รวบรวมสิ่งที่พวกอัครทูตได้เขียนไว้ เพื่อใช้เป็นบรรทัดฐานในการสอนและการดำเนินชีวิต ผู้นำคริสตจักรสมัยแรกได้ใช้บรรทัดฐานต่อไปนี้ในการยอมรับว่าหนังสือเล่มใดเป็นพระวจนะของพระเจ้า หนึ่ง ผู้เขียนเป็นอัครทูตหรือเกี่ยวข้องใกล้ชิดกับอัครทูตหรือไม่ สอง หนังสือได้รับการยอมรับจากคริสตจักรของพระคริสต์ส่วนใหญ่หรือไม่ สาม เนื้อหาคำสอนได้รับการยอมรับจากผู้นำคริสตจักรสมัยแรกหรือเหล่าอัครปิตาหรือไม่ฉะนั้นสารบบของพระคัมภีร์พันธสัญญาใหม่ไม่ได้เกิดจากการลงมติของคริสตจักรแห่งใดแห่งหนึ่ง แต่เป็นการคัดกรองร่วมกันเพื่อให้มีบรรทัดฐานในเรื่องคำสอนที่ใช้ปกป้องความเชื่อที่ถูกต้อง เนื้อหาที่ไม่มีข้อผิดพลาด แนวคิดเรื่องความไม่ผิดพลาดของพระคัมภีร์ถือเป็นหัวใจหลักของความเชื่อคริสเตียน อันเป็นผลมาจากความเชื่อว่าพระคัมภีร์ได้รับการดลใจจากพระเจ้าอย่างสมบูรณ์ และแม้ว่าจะมีข้อโต้แย้งในบางประเด็นที่ไม่สำคัญเช่น จำนวนตัวเลข ระยะเวลา ซึ่งเราเชื่อว่าความผิดพลาดเหล่านั้นสามารถเกิดขึ้นได้จากการคัดลอกสำเนาถึงอย่างไรก็ตาม เมื่อตรวจสอบเนื้อหาของพระคัมภีร์ทั้งผ่านแง่มุมของประวัติศาสตร์ โบราณคดี และแม้กระทั่งวิทยาศาสตร์ เราพบว่าเนื้อหาพระคัมภีร์กลับช่วยตอบคำถามสำคัญสำคัญและไขข้อข้องใจมากมายที่เป็นปริศนาของโลกใบนี้ ความแม่นยำของคำพยากรณ์ความน่าสนใจของพระคัมภีร์อย่างหนึ่งคือ มีคำพยากรณ์หรือคำทำนายล่วงหน้าถูกบันทึกไว้ตลอดทั้งเล่มมากกว่า แปดพัน ข้อ และที่อัศจรรย์กว่านั้นคือ ยังไม่มีคำพยากรณ์ใดที่เกิดขึ้นแล้วผิดพลาดเลย ทุกข้อที่เกิดขึ้นล้วนแต่ยืนยันความน่าเชื่อถือของพระคัมภีร์ทั้งสิ้น คำพยากรณ์ในพระคัมภีร์จะเกี่ยวข้องกับอนาคตของชนชาติต่างๆ รวมถึงอิสราเอล จุดจบของโลก อนาคตของมนุษยชาติ และการเสด็จมาของผู้หนึ่งที่จะเป็นพระเมสสิยาที่จะเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของทุกคนที่เชื่อในพระองค์ สิ่งเหล่านี้ล้วนแตกต่างจากคำพยากรณ์ในหนังสือที่เกี่ยวกับศาสนาเล่มอื่นๆ คำพยากรณ์ในพระคัมภีร์มีรายละเอียดชัดเจน เช่น คำพยากรณ์เกี่ยวกับพระเยซูคริสต์กว่า สามร้อย ข้อในพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิม เช่นว่าพระองค์จะทรงมาบังเกิดที่ไหนกับครอบครัวใด และยังบอกอีกว่าจะทรงสิ้นพระชนม์อย่างไร และฟื้นคืนพระชนม์ภายใน สาม วันอีกด้วย ไม่มีคำอธิบายใดที่สามารถบอกได้ว่าทำไมคำพยากรณ์ในพระคัมภีร์จึงสำเร็จเป็นจริง นอกจากจะเชื่อว่าพระคัมภีร์คือพระวจนะที่มาจากพระเจ้า ขอขอบคุณบทความจากคุณ JK ในเว็บไซต์ของ Christlike นะคะ ถ้าใครมีหนังสือพระคัมภีร์อย่าลืมเปิดและศึกษาค่ะ ส่วนคนที่ยังไม่มีหนังสือที่น่าเชื่อถือที่สุดเล่มนี้ คุณควรจะไปหามาลองศึกษากันดูนะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ